เด็กรุ่นหลังบอกว่าเหตุผลที่กลับไปสู่ 2475 เพราะเชื่อถือศรัทธาคนเดือนตุลาและคนเดือนพฤษภาไม่ได้แล้ว เมื่อเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์ไทยเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้สึกงี้นะอาจารย์ว่า มันไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลง ในแบบประชาธิปไตยอุดมคติเลยสักครั้ง ฉะนั้นผมว่าคำถามมันเราอะมักจะชอบคำถามแบบอุดมคติว่าเมื่อไหร่จะเป็นประชาธิปไตย ไล่มาตั้งแต่สมัย คำกราบบังคมทูล อันนี้เป็นเอกสารหลักที่อ่านมิดเทอร์ก่อน 2475 นะอาจารย์ผมตั้งต้นที่คำกราบบังคมทูลนะและให้เด็กเถียงกันว่าตกลงอะไรเพราะว่าผมก็ไปอ่านแล้วแม่วิสัยทัศน์แม่งโคตรแบบสมัยใหม่เลยนะแต่ตอนนั้นมันคุยกันเรื่อง constitution ใช่ไหมคือถ้าเถียงกัน 2475 จำนวนหนึ่งไม่มีคำว่าประชาธิปไตยมันเป็นการพูดถึงกษัตริย์อยู่ภายใต้ระบบ มันจริงๆมันเป็นเรื่องของกฎหมายใช่ไหมว่าจะต้องไม่จะพูดง่ายๆมันเป็นการตั้งคำถามกับ rule of law อะว่าทุกคนมันต้องอยู่ภายใต้ rule of law มันจะเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าเนี่ย เขาก็ความเข้าใจของคณะราษฎรเนี่ยเกี่ยวกับประชาธิปไตยมัน extreme มากนะถ้ามีคณะราษฎรยังอยู่แล้วมีคนบอกว่าคณะราษฎรต้องการเปลี่ยนสู่ประชาธิปไตยเนี่ยคณะราษฎรอาจจะบอกว่าไม่ใช่นะเพราะว่าคณะราษฎรไม่มีประสงค์ที่จะแย่งชิงราชสมบัติด้วยแล้วก็ไม่ได้จะเป็นประธานาธิบดีเว้นแต่ว่าถ้าไม่ประนีประนอมกันเนี่ยไปถึงจุดนั้นนะใช่ไหมฮะ แล้วทางบวรเดชซึ่งเถียงกันปัจจุบันเนี่ยบวรเดชก็ไม่เคยกลับไปก่อน 2475 บวรเดชไม่เคย defend กลับไปก่อน 2475 บวรเดชก็บอกว่าขออำนาจครึ่งหนึ่งให้กษัตริย์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันถดถอยลงไป ใช่ไหมฮะคือมันมีแม้กระทั่ง 14 ตุลาปัจจุบันคนจำนวนมาก คนรุ่นใหม่ก็ไม่สนใจแล้ว 14 ตุลาคนสนใจว่า 6 ตุลามากกว่า 14 ตุลาเพราะเถียงกันจนกลายเป็นว่าตกลง 14 ตุลามันสู้เพื่ออะไรวะแล้วทำไมมันได้สิ่งนั้นมาแล้วทำไมคนเดือนตุลาแม่งเป็นอย่างนี้วะ ใช่ไหม จนกระทั่งมาถึง วันนั้นฟังเรื่อง 2475 เนี่ยมีเด็กกิจกรรมรุ่นหลังเขาตอบคำถามที่ผมคาใจมานานเหมือนกันที่ก็ตอบว่าทำไมเด็กคนรุ่นใหม่สนใจ 2475 ฟังแล้วตกใจมากเพราะคนรุ่นผมเนี่ยยังมัวแต่หมกมุ่นว่าเฮ้ยพวกเดือนตุลาทำอะไรกันเราไม่อยากเป็นพวกเดือนตุลาเด็กรุ่นหลังบอกว่าเหตุผลที่กลับไปสู่ 2475 เพราะเชื่อถือศรัทธาคนเดือนตุลาและคนเดือนพฤษภาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการคือ 2475 การมีมีมปรีดีพิบูลเนี่ยเพราะเขาไม่รู้จักเสกสรรแล้วเขาไม่รู้จัก ปริญญาเขาไม่รู้จักผู้นำกิจกรรม พวกเรารุ่นคนรุ่นผมมอง look up to เราอยากเป็นเสกสรรสอง คนรุ่นใหม่เขาอยากเป็นปรีดีพิบูล นึกออกว่าไม่ใช่กูไม่ได้ต้องการเป็นคนหนุ่มสาวเว้ยกูต้องการเป็นปรีดีพิบูลเว้ย กูบอกแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือมันเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจว่าความเปลี่ยนแปลงรอบนี้ไม่ได้เกิดจากวิชาการโดยตรงนะ มันเกิดจากเด็กแม่ง fed up เด็กแม่ง fed up แล้ว ใช่ไหมมันกลับไปถามคำถามนั้นแล้วมันไม่ได้เกิดจากอิทธิพลของนักวิชาการในความหมายที่ว่าโอ้โหถ้าเป็นอิทธิพลทางวิชาการป่านนี้ทุกคนแม่งต้องชาบูนครินทร์เมฆไตรรัตน์ไปแล้วดิ ใช่ไหมไม่มีใครอ้างนครินทร์ทุกคนพูดถึง2475คนสมัยผมถ้าพูดถึง2475ต้องอ่านงานนครินทร์ไม่มีเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักนครินทร์ในความหมายนั้นแล้วด้วยซ้ำเขาไม่สนใจแล้วอ่ะเขาสนใจหมุดอ่ะ นึกออกว่า ในความคิดเรื่องวังวนในสังคมไทยเนี่ย ก็มีการเถียงกันงานที่ผมใช้เปิดเป็นวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยผมใช้งานจาริขิตเรื่อง ไอ้ วงจรอุบาทซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบรัฐศาสตร์เรียนเป็นประจำใช่ไหมแต่จริงๆมีการเถียงกันว่าอ่ะไม่ใช่ลิขิตคิดนะชัยอนันต์คิด ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยอ่านงานของชัยอนันต์แต่งานจาริขิตมัน publish มาเป็นภาษาอังกฤษนะฉะนั้นไอ้ concept เรื่องวงจรอุบาทเนี่ยมันเป็น concept ซึ่งในยุคสมัยหนึ่งเนี่ย เราคิดกันประจำว่ามันเป็นวงจรอุบาทแต่ว่า ปัญหาที่สำคัญในการวิจัยหรือศึกษาเรื่องวงจรอุบาทว่าโอ้ยมันจะมีประชาธิปไตยแล้วมันก็จะเสื่อมถอยมันจะทะเลาะกันจนทหารเข้ามาเป็นรอบเนี่ย ยิ่งสอนไปยิ่งสอนไปเนี่ยมันทำให้เราเชื่อสิ่งที่เราพูดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นสักวัน เหมือนเวลาทุกครั้งที่มันจะเกิดรัฐประหารเนี่ยมันเกิดได้เพราะเราเริ่มเชื่อว่ามันจะเกิดเว้ย แล้วในยุคหนึ่งมันมีสัญญาณที่ง่ายมากยุคสัก 20-30 ปีที่แล้วไงใช่ไหมมันจะมีใครอะที่บอกโรงเรียนจะเปิดแล้วตลอดเวลาใช่ไหมประสงค์สุนทรีหลีเลยไงแล้วก็ทุกคนมันก็จะเริ่มเชื่อคือถ้าสัญญาณรัฐประหารมาเนี่ยมันไปแล้วครึ่งหนึ่งอะความรู้สึกของผู้คนมันประเด็นผมก็คือว่าถ้าเราเชื่อใน concept แบบเนี้ย มันก็จะกลับมาอีก ใช่ไหมมันก็จะกลับมาอีกเรื่อยๆเพราะเราไปเชื่อกับมันว่ามันจะเกิด ใช่ไหมแล้วก็มันเหมือนเป็นวัฏจักรของเราเอ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดอีกฉะนั้นถ้าเรายังหมุนอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะเชื่ออย่างเงี้ย นะฮะทั้งที่คำถามที่มันไปไกลกว่านั้นคือว่าเฮ้ยไอ้วงจรอุบาทเนี่ย logic จริงๆมันคืออะไรกันแน่ มันเกิดเองหรือมันถูก engineer ในทางกลับกันเราเริ่มเห็นหลายๆครั้งหลังว่าการทำรัฐประหารไม่ได้เกิดเพราะสภาพมันแย่ลงมันเป็นแผนที่จะทำ มันมีแผนที่จะทำ ถูกไหมฮะแล้วมันก็มีการ orchestrate ไอการทำเช่นโอ้ยเราคุยกันมาครึ่งปีแล้ว ใช่ไหมคือมันไม่ใช่พูดถึงนะพูดง่ายการเข้าใจเรื่องวงจรอุบาทมันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็น objective ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางประวัติศาสตร์เฉยๆว่าสักวันหนึ่งมัน inevitable อ่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เปล่าถ้าเราไปย้อนดูจริงๆเนี่ยมันมีขบวนการในการพล็อตมันในระดับหนึ่งไงอันนั้นผมว่ามันก็ต้องเข้าใจสิ่งนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราพูดในแบบนี้เนี่ยในมุมทางรัฐศาสตร์เนี่ยมันอาจจะมีอีก2ประเด็นที่ทำให้เราต้องศึกษาเมื่อเราทำความเข้าใจไอ้วังวนเหล่านี้ ในกรอบทฤษฎีอีกอย่างหนึ่งซึ่งในหลังปี 1990 เนี่ยให้ความสำคัญมากนะครับก็คือการทำความเข้าใจเรื่องคลื่นของประชาธิปไตย นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราก็ wave of democracy เนี่ยหมายความว่าการศึกษาคลื่นประชาธิปไตยเนี่ย มันแนวคิดเนี่ยมันมีมาก่อนแต่ฮันติงตันมันเป็นคนรวบรวม ประมาณปลาย 1980 ต้น 1990 เนี่ย มันมาพร้อมกับวิธีคิดที่ว่าประชาธิปไตยมันเนี่ยมันมีและมันเสื่อมถอยได้มันถอยกลับสู่เผด็จการแต่เวลาพูดแบบนี้มันไม่เหมือนแบบแรกก็คือว่ามันเลยตั้งคำถามใหม่ว่า จะ democratize หรือจะทำยังไงให้ประชาธิปไตยมันยั่งยืน ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่เปลี่ยนไปในวงวิชาการเองเพราะว่ายุคเดิมเนี่ยฮันติงตันมันไม่สนใจเรื่องประชาธิปไตยมันสนใจแต่เรื่องเสถียรภาพของรัฐบาล แต่พอยุคหลังมันเริ่มถามใหม่ว่าเฮ้ยถ้าประชาธิปไตยมันมีวันเสื่อมถอยเนี่ยจะทำยังไงให้ประชาธิปไตยมันยั่งยืน ซึ่งมันจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย อธิบายง่ายๆว่าประชาธิปไตยมันจะยั่งยืนได้เนี่ย ประชาธิปไตยมันต้องมีเงื่อนไขบางประการที่เป็นเงื่อนไขขั้นต่ำที่ทำให้ประชาธิปไตยมันยั่งยืน แต่ในสังคมไทยเนี่ย ความเข้าใจตรงนี้อาจจะมีและไม่มีนะครับบางส่วนก็อ้างถึงศีลธรรมไปเลยต้องใช้ศีลธรรมกำกับแต่จริงๆแล้วประชาธิปไตยมันมีศีลของมัน มันมีศีลของมันเช่น หลักการสิทธิมนุษยชน หลักการ rule of law คือของแบบนี้มันต้องมีประกอบไม่งั้นประชาธิปไตยมันจะไม่ยั่งยืนเหมือนมันคุณต้องจัดองค์ประกอบให้มันนะ ใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเข้าใจ ในมุมบวกของฝ่ายเสื้อเหลืองฝ่ายกปปสเนี่ยหลายเรื่องที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องมีในประชาธิปไตยโดยไม่ต้องบอกว่าต้องมีคนดี ก็คือระบบมันไม่ฟังก์ชันประชาธิปไตยมันถึงได้แปรสภาพได้ฉะนั้นมันไม่แปลกฉะนั้นเวลาที่เราคุยว่าเฮ้ยฝ่ายที่เขาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองนักการเมืองเนี่ย เขาเป็นเผด็จการเลยหรือเปล่าบางเรื่องไม่ใช่ บางเรื่องเนี่ยเขาพูดมามันถูกคำถามคือมันจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้อย่างไรเพราะคุณดูเองในนักการเมืองบางคนพอเขาได้อำนาจเขาไม่เปลี่ยนจริงเขาไม่เปลี่ยนจริงๆใช่ไหมฮะแต่บางคนก็อยู่ภายใต้ข้อจำกัดคำถามคือเราไม่พยายามที่จะไปแก้ตรงนั้นนะนั่นคำบางคำไม่ใช่คำที่ผิดเลยนะปฏิรูปไม่ผิดแต่ปฏิรูปวิเอาการเลือกตั้งไม่ได้ใช่ไหมแต่ในทางกลับกันจะปฏิรูปการเลือกตั้งยังไง ถูกไหมฮะหรือว่าเฮ้ยการคอร์รัปชันมันต้องไม่มีอยู่แล้วล่ะแต่การคุณเปลี่ยนการต่อต้านการคอร์รัปชันเป็นการยอมรับว่าคุณประยุทธ์ทำอะไรก็ถูกอันนี้ไม่ได้ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องปกติมากฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจคือถ้าเราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันมีบางเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ผิด เพียงแต่ว่าถึงเวลาในการทำจริงๆมันทำไม่ได้แบบนั้น นะแต่มันเป็นเรื่องที่เราต้อง take into account สมมติว่าคุณจะเป็น democratic strategist คุณจะเป็นนักยุทธศาสตร์ที่จะทำให้เกิดประชาธิปไตยเนี่ยความสำคัญของคุณก็คือ คุณจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสถาบันยังไงให้มัน สามารถที่จะทำให้ประชาธิปไตยมันยั่งยืนได้ ส่วนแนวคิดที่3ที่สำคัญเมื่อกี้เราคุยเรื่อง วงจรเราคุยเรื่องคลื่นแบบที่3ที่สำคัญก็คือในปัจจุบันเนี่ยที่อาจารย์ชาญวิทย์พูดก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันไม่ได้มีลักษณะง่ายๆแค่การเปลี่ยนแปลงจากประชาธิปไตยสู่เผด็จการในความหมายแบบโบราณหน่อยก็คือพลิกโดยรัฐประหาร ในความเป็นจริงในสังคมโลก เขาเริ่มเห็นแล้วว่าความเสื่อมถอยของประชาธิปไตยเนี่ยไม่เสมอไปที่จะเปลี่ยนไปเป็นระบอบเผด็จการแต่เปลี่ยนในภายในให้มีลักษณะเป็นไฮบริดเยอะขึ้น หมายความว่ามันมีหน้าตาเป็นประชาธิปไตยเนี่ยแต่มันมีปฏิบัติการหลายอย่างที่เป็นเผด็จการทั้งสิ้นเช่นเนี่ย ใช่ไหมฮะคุณเปลี่ยนผ่านเนี่ยคือทฤษฎี 80 คือเปลี่ยนผ่านก็คือ ทหารต้องถอยกลับโหนี่ทหารแม่งถอยไปนั่งในสวอย่างเงี้ย ใช่ป่ะแล้วคุณเอาผู้นำคนเดิมมานั่งใช่ไหมฮะตอนนี้จะมีบิ๊กอะไรบ้างใช่ไหมบิ๊กตู่บิ๊กป้อมบิ๊กป๊อกบิ๊กไออะไรเงี้ยมีหมดทุกบิ๊กใช่ไหมบิ๊กทำไมบอกอาจารย์ คือแม่งมีทุกบิ๊กแล้วแต่ว่าหมายความว่าเฮ้ยนี่คุณกำลังอยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่แบบ นายกก็เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารที่เขียนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่ตั้งสวของตัวเองมายกมือให้ ใช่ไหมฮะ เจ้านายเก่าหรือรุ่นพี่ตัวเองมานั่งคุมพรรคการเมืองแต่พรรคการเมืองไม่ใช่พรรคทหารในความหมายเก่า ไม่มีทหารอยู่ในพรรค ใช่ไหมไม่มีกองทัพอยู่ในพรรคใช่ไหมแต่ว่า ก็มีเจ้านายเก่าอีกคนนึงไปคุมผู้ว่าทั้งประเทศ กำนันผู้ใหญ่บ้านพอไม่มีการกระจายอำนาจครบเลย แต่ว่าเป็นประชาธิปไตยไหม ใช่ไหมอ่ะโดยรูปแบบเป็นอีกใช่ไหมฉะนั้น ไอ้ของแบบเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่าความเป็นจริงในปัจจุบันมันไม่ได้มีลักษณะที่เป็นต่อให้เป็นเผด็จการก็ไม่ได้เป็นเผด็จการแบบทางการ มันกลายเป็นเราต้องวิเคราะห์ เจาะลึกว่าระบอบที่เป็นอยู่เนี่ยเงื่อนไขอะไรที่มันเป็นเผด็จการ และไอ้สิ่งเนี้ยมันไม่เปลี่ยนแบบวงจรมันไม่เปลี่ยนแบบเวฟแล้วไงคือแม่งอยู่อย่างเงี้ย มันจึงอยู่ที่การแบบที่เราจะต้องเจรจาต่อสู้ต่อรองกันไปตลอดเวลานะครับ ภาพที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงสู่ประชาธิปไตย เวลาที่เราคุยกันในวงกิจกรรมเรามักจะมองว่าการเปลี่ยนแปลงในเชิงประชาธิปไตยเนี่ยยังอยู่ในกรอบของการต่อต้านการปฏิวัติการโค่นล้ม ใช่ไหมฮะคือประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็ยังจะใช้อีเวนต์ใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น14ตุลา2475ใช่ไหมมาจนถึงพฤษภาทมิฬ เสื้อเหลืองเสื้อแดงใช่ไหมแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเรายังไม่ได้เขียนประวัติศาสตร์แบบ กรอบอีกกรอบที่สำคัญคือประชาธิปไตยจริงๆมันไม่ได้มาจาก การ ลุกฮือเสมอไปเพราะถ้าลุกฮือเราก็จะหมดหวังบ่อยใช่ไหมโอ้ยมันลุกฮือพอเราลุกฮือเสร็จเราก็โดนอีกแล้ว ประชาธิปไตยจำนวนมากในโลกเนี่ยตั้งแต่ 1980 มาเนี่ยการค้นพบก็คือว่า จะเป็นประชาธิปไตยจะเปลี่ยนผ่านได้ต้องเกิดจากการต่อรองและการต่อรองที่สำคัญในอดีตนะปัจจุบันผมไม่ได้บอกประเทศไทยทำได้นะในปัจจุบันแต่ในอดีตเนี่ย การต่อรองเนี่ย มันมีทฤษฎีเลยนะครับมันเป็นการศึกษาที่เรียกว่าพวก transition เนี่ย เขาเคยเชื่อกันว่าการต่อรองจะเกิดได้เมื่อมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งกับทหารฝ่ายก้าวหน้าที่เจรจากัน สมมติเราใช้ทฤษฎีนี้ในยุคอดีตเราคุยได้นะอาจารย์ในยุคพลเอกเปรมเงี้ยใช่ไหมเรามีทหารสายเหยี่ยวสายพิราบ โอ้โหปัจจุบันนี้เรามองไม่เจอพิราบสักตัวเลยเราเจอแต่เหยี่ยวที่บินย้อนกลับสู่ประวัติศาสตร์ทั้งหมด ใช่ไหมครับเป็นแบบว่า เป็นคือ เราในยุคหนึ่งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงโดยนักประชาธิปไตยที่เป็นนักยุทธศาสตร์ประชาธิปไตยเขาเชื่อว่าคุณต้องหาทางเจรจากับทหารโดยเฉพาะทหารที่มีหัวก้าวหน้า ปัจจุบันเหลือพงศกรรอดชมพูต้องอยู่ข้างนอกอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะคือพอยคือคุณไม่มันไม่มีเงื่อนไขแบบในอดีตอะนะฮะอันนี้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เราจะมีการทำความเข้าใจยังไงกับการเมืองไทย นะผมคิดว่าที่ผ่านมาเราอาจจะยังผมยังไม่ ผมยังรู้สึกว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้บ่อย นะครับเราจะคุยกันแต่เรื่องชนชั้นคุยกันเรื่องพลังประชาธิปไตยพลังคนหนุ่มสาว สิ่งที่ผมคิดว่ามันต้องกลับมาศึกษาแล้วมันยังไม่ค่อยพัฒนาในสังคมไทยจริงๆเนี่ยคือการทำความเข้าใจเรื่องอาณานิคม ผมเชื่อว่าความสัมพันธ์ทางการเมืองในสังคมเราเนี่ย โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทางชนชั้นในทางการเมืองเนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบอาณานิคม ความสัมพันธ์แบบอาณานิคมคืออะไร คืออาณานิคมมันไม่เคยบอกว่ามันเก่านะ มันเชื่อว่ามันใหม่นะแต่มันใหม่แบบของมันอะ หมายความว่า มันนำความเจริญแต่ความเจริญต้องมีขั้นตอนแบบของมันใช่ไหมการที่คุณไปปกครองใครคุณไม่บอกหรอกคุณจะปกครองเขาให้มันถอยหลังอะ แต่ว่าวิธีในการปกครองเนี่ย โดยเฉพาะโดยชนชั้นต่างๆที่ทำกันเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ในเชิงอาณานิคมเช่น การมองคนชนบทแบบหนึ่ง การมองคนรุ่นใหม่แบบหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับประสบการณ์ของอาณานิคมในแต่ละประเทศอะที่เขาปกครองคนในประเทศเขาอะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้คนที่เป็นเนทีฟเนี่ย มีโอกาสก้าวขึ้นมาได้แต่ต้องซื้อกับระบบนั้นถ้าคุณไม่ซื้อกับระบบนั้นคุณอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่เคยหลุดออกจากความเป็นวิธีคิดแบบอาณานิคม ผมรู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยตั้งคำถามกับความเป็นอาณานิคมในสังคมไทย นะครับฉะนั้นเวลาที่เราคุยกับเด็กคนที่มีความรู้การศึกษาคนมีความรู้การศึกษาเนี่ยก็จะมีวิธีคิดแบบอาณานิคมกับคนอื่นเช่น ปัญหาของเราคือการที่ปัญหาอยู่ที่การศึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็ด่าการศึกษาอะไรเงี้ยคือแบบ แล้วก็เชื่อว่าคุณจะต้องเชื่อตามสิ่งที่ฉันพูดเท่านั้นถึงจะก้าวพ้นหลุดพ้นจากสิ่งนั้นพุทธก็ต้องเป็นพุทธแท้อะไรเงี้ยคือแบบมันจะต้องมีความจริงแท้บางประการในทุกๆเรื่องซึ่งพวกคุณไม่รู้หรอกคุณต้องฟังผมทุกคนในประเทศไทยแม่งเป็นไลฟ์โค้ชหมดนะสำหรับผมนะคนที่แบบปกครองคนอื่นเนี่ยนะครับ ทีนี้มาสู่ส่วนสุดท้าย เมื่อกี้ผมมานั่งคิดอยู่นานผมก็พยายามหาทฤษฎีที่มัน fit in กับเรื่องนี้นะ ย้อนกลับไปในประเด็นเรื่องกองทัพและทหาร คือดูจากกระแสสังคมเนี่ยนะ ผมคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ย ก็คือความเปลี่ยนแปลงของกองทัพ แต่ว่าในอดีตเวลาเราศึกษาเรื่องกองทัพเรามักจะศึกษาเรื่องกองทัพในความหมายที่มันยิ่งใหญ่ในความหมายแบบ โอ้เป็นกองกำลังใหญ่ที่ มีอาวุธแล้วเราก็เถียงกันเรื่องงบประมาณอาวุธ คือถ้าเรากลับไปอ่านงานใหม่ๆพวก queer theory พวก performativity เงี้ยนะผมว่ากองทัพเป็นนักแสดงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และความสำคัญของกองทัพคือสปีชของผบ.ทบ.
ไม่ว่าจะ speech ไม่ว่าจะการร้องไห้ไม่ว่าจะการแต่งตัวคือทุกอย่างอ่ะ มันไม่เหมือนผู้นำทหารเมื่อก่อนที่ผู้นำทหารไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะนึกถึงประวิตรเลย คนอย่างประวิตรนี่เคยเป็นผู้บัญชาการทหารนะ คนอย่างเงี้ยเป็นมาได้ไงไม่มีใครคิดใช่ไหม แล้วคุณเห็นปัจจุบันเดี๋ยวแต่อย่างงี้ลุงจะหลับไหมไม่หลับไหมแล้วคุณเห็นผู้บัญชาการทหารบกปัจจุบันโอ้โหแม่งวิดพื้นทุกวัน ใช่ป่ะโอ้โหแบบเหรียญตาเพียบโอ้ยร้องไห้โอ้วันนี้มี speech วันนี้มีเลคเชอร์เรื่องประวัติศาสตร์ไทยวันนี้จะต้องเปลี่ยนตึกนู้นเปลี่ยนตึกนี้คือ ไอ้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดรวมกันน่ะมันเป็น performative act คือทหารไม่มีการแสดงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันมีการแสดงอ่ะมันแสดงอ่ะมันเป็นนักแสดงอ่ะมันต้องเรียน acting อ่ะ อ๋อคือผมรู้สึกมันซีเรียสนะผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขามาทำไม่ซีเรียสแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของทหารไทยปัจจุบัน ไม่ใช่การรบไม่ใช่การปกครองแต่เป็นการสร้างอัตลักษณ์ใหม่ เป็นการสร้างอัตลักษณ์ใหม่เขาต้อง create อัตลักษณ์ใหม่ทุกวัน การ create อัตลักษณ์ใหม่เช่นรื้อกระทั่งประวัติศาสตร์ของกองทัพตัวเอง2475 24 มิถุนาฉลองบวรเดช คือผมไม่มีปัญหากับการฉลองบวรเดชนะมันฉลองวันที่24 มิถุนา forward ใช่ป่ะ คือประเด็นคือผมไม่ได้มาพูดเรื่องความถูกต้องทางประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะแต่ทั้งหมดทั้งปวงในภารกิจที่กองทัพทำเนี่ย มันต้องแสดงให้ใครดูอีกเรื่องแต่ว่าต้องแสดง ใช่ไหมคือการแสดงมันทำให้แบบ ความสำคัญอยู่ที่การสร้างอัตลักษณ์ของตัวเอง การสร้างอัตลักษณ์ของกองทัพเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่ ใหญ่ขนาดที่ว่างบประมาณมันก็เป็นตัวสะท้อนอัตลักษณ์ของเขาว่าเขาจะทำอะไรทำไมเขาถึงต้องมีเรือดำน้ำทำไมเขาต้องซื้อรถถังทำไมเขาถึงไม่สามารถตัดงบส่วนนี้ได้เนี่ยทุกอย่างสำหรับผมเนี่ยถ้าเราวางเรื่องความเป็นจริงถกเถียงเรื่องความเป็นจริงนึกถึงอาจารย์สุรชาติแบบโหแม่งจริงจังขนาดนี้นะมาคิดแบบผมอะว่าเขาต้องการแสดงอะไรให้เราดู อันเนี้ยมันจะทำให้เราเข้าใจเห็นอกเห็นใจเขามากขึ้นว่า คุณกำลังจะต้องแสดงอะไร เขาจะต้อง communicate อะไรกับเราทำไมเขาต้องมี I.O. มหาศาลทำไมเขาต้องมีงบประมาณตรงโน้นตรงนี้เนี่ยเพราะเขาต้องแสดง ไอ้การแสดงของเขาอะมันสำคัญเพราะมันการแสดงมันเป็นการกำหนดตัวตนของเขาอะความสำคัญของเขาอยู่ที่การ present ตัวตนของเขา เพียงแค่เราไม่ซื้อไง แต่เขาต้องทำอะ